สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณได้ไปทะเลสาบสักที่หนึ่ง วันนั้นอากาศดีมาก คุณก็เลยเอาเก้าอี้ขึ้นมาเพื่อจะได้นอนชิวๆ แต่ไม่นานน่ะคุณก็รู้สึกได้ว่า มีลมผ่านน้อยลง และมีบางอย่างกำลังหายใจรดต้นคอของคุณ คุณจึงตัดสินใจ ลุกขึ้นมาดู นั่นมันตัว <laughs> สไปโนซอรัส ตัวโคตรพ่อโคตรแม่จะเท่จะเบียว แถมในหนังแม่งฆ่าทีเล็กได้ไอ้เหี้ยแม่งขี้โมชิบหาย แต่ในคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาพูดเรื่องข้อมูลของ spinosaurus ตัวเดียว แต่จะมาเจาะลึกในวงของสไปโนซอริดเลย แล้วทำไมไม่ทำเจาะลึกข้อมูลแต่ละตัวไปเลยวะ กูไม่รู้ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เหตุผลที่ผมมาพูดในวงสไปโนซอริดแบบนี้ เพราะว่าผมอยากจะทำข้อมูลแต่ละตัวให้มันรวมๆกันไปเลย ก็แบบว่าวันนี้ผมทำคลิปของ spinosaurus ไปแล้ว แต่พรุ่งนี้ผมอยากจะทำคลิปของบาริโอนิกกับซูโคไมมัส มันก็คงจะมีแต่เรื่องให้พูดแค่รูปพรรณสันฐานที่เปลี่ยนไปเท่านั้น แบบถ้าไปพูดเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเนี่ย มันก็แค่ spinosaurus เปลี่ยน skin เลยปะวะ ผมเลยจะมาพูดรวมๆเกี่ยวกับสไปโนซอริดไปเลย และจะแยกเป็นหัวข้อต่างๆให้เอาไว้พูดทีละประเด็น ส่วนสไปโนซอริดแต่ละตัวผมจะยกตัวอย่างมาแค่ตัวที่มันเด่นๆ หรือตัวที่ผมชอบมาเท่านั้น โอเคเสียเวลามามากพอแล้วเข้าคลิปกันเลยดีกว่า คลิปนี้มีการใช้คำหยาบคายและใช้มุกสมองเน่าเยอะอยู่พอสมควร และต้องขออภัยหากมีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่น สไปโนซอริดคืออะไร มันก็คือชื่อวงของไดโนเสาร์ที่มีหน้าตาคล้ายจระเข้ สไปโนซอรัส บาริโอนิก ซูโคไมมัส อะไรเงี้ย หรือไอ้พวกตัวไหนที่มันหน้าตาเหมือนๆกันน่ะ ก็คือวงสไปโนซอริดหมดเลย อย่าไปมึนนับจระเข้นะเฮียมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ ซึ่งไอ้พวกไดโนเสาร์ตระกูลนี้เนี่ย มันจะมีชีวิตอยู่ช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้นถึงตอนกลาง หรือประมาณ 139 ล้านปีที่แล้ว สไปโนซอริดเนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่ปากที่เรียวยาวคล้ายจระเข้แบบที่บอกไปเมื่อกี้ มีฟันเป็นรูปกรวย และชอบใช้ชีวิตอยู่ใกล้ริมน้ำ บางตัวนี่มันก็มีกระโดงหลังเหมือนสไปโนหรือจะไม่มีก็ได้แบบพวกบาริโอนิก พวกมันเนี่ยมักล่าปลาเป็นหลัก แต่ก็ไม่เสมอไป โดยอาจจะเป็นพวกไดโนเสาร์ตัวเล็กหรือพวกซากไดโนเสาร์ต่างๆ ก็ดูสภาพมึงไอ้เหี้ยจะให้ไปงัดกับใครอะ บาริโอนิก ถูกค้นพบที่อังกฤษ มันอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น หรือประมาณ 130 ล้านปีที่แล้ว บาริโอนิกเนี่ยมันมีความหมายชื่อว่ากรงเล็บหนัก ส่วนนิ้วโป้งของมันนั้นใหญ่ผิดปกติ ก็เอาไว้จับปลานั่นแหละ ซูโคไมมัส ถูกค้นพบที่แอฟริกา คาดว่าอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น ประมาณ 125 ล้านปีที่แล้ว ชื่อของมันแปลว่าเลียนแบบจระเข้ ก็ตามตัวเลยครับ แม่งทำทุกอย่างแทบจะเหมือนจระเข้เลย จะเรียกจระเข้เก๊ก็ได้ไม่ว่ากัน ตอนแรกเนี่ยผมแยกไอ้หมอนี่กับบาริโอนิกไม่ออกเลย เพราะแม่งหน้าตาโคตรเหมือนกัน ปัจจุบันกูยังไม่รู้วิธีแยกแม่งอยู่ดีว่าแม่งแตกต่างกันยังไง แต่ที่เห็นได้ชัดๆเลยนี่ก็คือเรื่องขนาด บาริโอนิกเนี่ยจะมีส่วนสูงอยู่ที่ 2.5 เมตร ส่วนซูโคไมมัสอยู่ที่ 3.6 เมตร เย็ดเคตัวโคตรใหญ่ อิกทิโอเวเนเตอร์ ตัวนี้ผมโคตรภูมิใจนำเสนอเลยเพราะมันคือไดโนเสาร์จากลาวครับทุกคน โดยมันอาจจะอยู่ยุคครีเทเชียสตอนต้นประมาณ 113 ล้านปีที่แล้ว โดยจุดเด่นของมันเลยเนี่ยคือกระโดงหลังที่ไม่เหมือนชาวบ้าน โดยกระโดงหลังของมันเนี่ยแม่งแหว่งไว้เหลือ 2 ส่วน มีความเป็นไปได้นะว่าฟอสซิลของมันเนี่ยได้รับความเสียหายจนส่วนกระโดงเนี่ยแหว่งแบบนี้ แต่ผมเชียร์ให้มันแหว่งแบบนี้จริงนะ แม่งเท่ดี สยามโมซอรัส สยามโมซอรัสเนี่ยอยู่ในช่วงครีเทเชียสตอนต้นประมาณ 120 ล้านปีที่แล้ว มันเป็นสไปโนซอริดชนิดแรกที่พบในประเทศไทย ข้อมูลมึงน้อยมากมีแค่นี้นี่แหละ สไปโนซอรัส มาถึงสักทีนะครับกับ The Goat ของเรา ความหมายชื่อของมันตรงตัวเลยครับ กิ้งก่ามีกระโดง มันถูกค้นพบที่แอฟริกาเหนือ อยู่ในยุคครีเทเชียสตอนกลางประมาณ 100 ล้านปีที่แล้ว มันคือสไปโนซอริดที่ตัวใหญ่ที่สุด แถมเป็นสัตว์กินเนื้อบนบกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก เป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่ว่ายน้ำเก่งที่สุด แต่บนบกนี่ค่อนข้างที่จะอุ้ยอ้ายเลย และมันก็เป็นไดโนเสาร์ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงเยอะที่สุด จากช่วงยุค 2000 ที่แม่งไล่กัดทีเล็กเป็นหมูเป็นหมา จนตอนนี้แม่งจะกลายเป็นเป็ดอยู่แล้ว แต่อย่าไปคิดเลยครับว่าสไปโนเนี่ยโดน nerf ตัวมันมีการปรับปรุงและเปลี่ยน patch มาอยู่ตลอดเวลา ไม่แน่งานวิจัยหน้าเนี่ย มันอาจจะมีปืนติดกระโดง มี stand แล้วก็ใช้ฮาคีได้ก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้มึงมั่วละ แต่บุญซ้อนกรรมซัดครับแม่งเสือกเกิดยุคเดียวกับคาคาโรดอนโตซอรัส ก็คือถ้าวันหนึ่งเนี่ยสไปโนมันซวยเดินอุ้ยอ้ายเข้าไปในถิ่นของคาคาโรดอนโตซอรัสเนี่ย จะเหลือเหี้ยอะไรล่ะ โดนกระทืบไอสัตว์ จีบสาว สไปโนจีบสาว ตั้งแต่เด็กพวกคุณเคยสงสัยกันไหมล่ะครับ ว่ากระโดงของสไปโนเนี่ยมันมีไว้ทำอะไร อยากรู้ใช่ไหม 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 ก็เอาไว้เปลี่ยนสีข่มศัตรูแบบสเตโกไง โดยวิธีการที่จะจีบหญิงหรือดึงดูดตัวเมียเนี่ยมันก็อาจจะมีการสูบฉีดเส้นเลือดเข้ากระโดงเพื่อทำให้สีมันสดหรือว่ามีหลากหลายสีเพื่อดึงดูดตัวเมีย แต่ถ้าเล่นใหญ่หน่อยแม่งก็คงจะเอาไฟ RGB มาติด ส่วนการทำรังของพวกมันก็ น่าจะเป็นที่ติดน้ำแหละปลาเยอะดี ส่วนไอ้วิธีการล่าของมันเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วไหม เออว่ะ งั้นเดี๋ยวผมเอาหัวข้อวิธีการล่าเอาไว้เล่ากับพวกไดโนเสาร์ที่มันมีวิธีการล่าน่าสนใจดีกว่า สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขอฝากไว้ว่าไดโนเสาร์วงสไปโนซอริดเนี่ยถึงแม้พวกมันจะไปกันไม่สุดกันสักด้าน แต่อย่างน้อยพวกมันก็เลือกที่จะหาที่ของพวกมันเจอ เปรียบเสมือนกับคนเราที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวท็อปของสนามไหนสักสนามเลย แต่เมื่อเราอยู่ในที่ที่เราเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับการมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ และขอบคุณทุกๆคนที่ดูคลิปจนจบเลยนะครับผม ช่วงนี้จะเป็นช่วง after talk นะครับ เป็นช่วงที่จะดูหรือไม่ดูก็ได้ ช่วงนี้ผมก็จะมานั่งบ่นเรื่อยๆครับผม ไม่มีอะไรเกี่ยวกับคลิปแล้ว ต้องบอกเลยว่าไอ้คลิปเนี่ยกว่าจะทำเสร็จแม่งทำนานมาก ตอนแรกผมกะจะทำให้เสร็จภายใน 2-3 วัน แต่ตอนนี้ปาไป 1 อาทิตย์แล้ว สาเหตุมันก็เพราะว่าผมเนี่ยติดภารกิจและมีภาระงานที่จำเป็นต้องทำค่อนข้างที่จะเยอะ แถมช่วงนี้ผมใกล้จะจบม.6 แล้วด้วย มันก็จะเลยออกมาช้าแบบนี้ ถ้าพวกคุณดูแล้วพวกคุณคิดว่าไอ้สไตล์การเล่าเรื่องของผมเนี่ยมันดูคุ้นๆ ใช่แล้วครับผม ผมเอาแบบแรงบันดาลใจจากช่องยูทูบเบอร์หลายๆคนมาทำคลิปนี้เยอะมากครับ <laughs> คลิปนี้อาจจะสั้นๆไม่ยาวมาก น่าจะไม่ถึง 10 นาทีได้มั้ง น่าจะใช่ แต่ถ้าคลิปมันออกมา work แล้วทุกคนชอบเนี่ย ผมสัญญาเลยครับว่าผมจะตั้งใจทำมากกว่านี้ในคลิปหน้าๆ แล้วผมจะพยายามใช้ภาพที่ผมวาดเองให้มากขึ้น เพื่อที่จะแบบไม่ได้เอาภาพใครมาแล้วแบบไม่ได้ทิ้งเครดิตไว้ครับ สาเหตุที่ผมมาทำคลิปแบบนี้ เพราะว่าผมได้ดูหลายๆช่องที่เขาทำเกี่ยวกับไดโนเสาร์นะ แต่แบบไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่านะ แต่ผมสังเกตว่าแบบแต่ละช่องนี่เขาจะไม่ค่อยใช้มุกตลกหรือใช้มีมสมองเน่า ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวมาลองทำดูดีกว่า เผื่อ work ส่วนเพื่อนๆนี่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เซียนไดโนเสาร์มากขนาดนั้นก็เป็นแค่เด็กที่ชอบไดโนเสาร์คนหนึ่ง ในคลิปเนี่ยอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดแบบอาจจะผิดเยอะเลยแหละ แล้วก็น่าจะเล่าตกหลายประเด็นด้วยต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนพวกกระดกแว่นนี่อย่ากระดกแว่นใส่กูเลย เอาแค่ชี้แนะกับแนะนำพอ แล้วผมวางแผนไว้ด้วยว่าผมจะทำแอนิเมชันยาวสักเรื่องแบบอาจจะยาวประมาณ 20 นาทีเลย เป็นเกี่ยวกับทหารที่ต้องไปเอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์ในป่าอะไรพวกนี้นี่แหละ ถ้าเพื่อนๆชอบนี่ก็ลองทักมาดูก็ได้นะครับผม ถ้าแบบอยากดูกันจริงๆ ผมอาจจะเร่งมือทำจนเสร็จเลยก็ได้ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับไดโนเสาร์อะไรพันธุ์ไหนก็รอติดตามกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ผมชื่อลามิน เรียกซีก็ได้ สวัสดีครับ